I look for we can go far, far away, more than last year.
ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งครับ แล้วก็นั่งรถต่อประมาณ2 ชั่วโมง3
หน้าพ่อหน้าแม่หน้าเมียหน้าลูกลอยมา
ก็คือวันเผาเนี่ยก็คือวันจันทร์เริ่มเมื่อวานวันจันทร์ที่ผ่านมา แล้วก็จะเผาในวันอาทิตย์ ซึ่งผมมาทำหน้าที่ตรงนี้ แล้วเรากลับประมาณวันพฤหัสวันศุกร์ผมอาจจะได้ไปในงานศพของคุณพ่อ ก็เลยคิดว่าอยากมาช่วยทีมครับ